มาเห็นหน้า
เอาละครับ โดดีดงโดดีดงแล้ว
เต้นโดดี
สาวปิมสาวปิมกับ
ดีดงแล้วมา
หนุ่มบอลหนุ่มบอล เอ้ยลูกสาวของพ่อโตกับ ลูกชายของพ่อจวบนะครับโอ้ย
พี่นี่ต้องนานนาน
เอ้ย
เป็นฝรั่งไอ้ผิวสีแดงเป็นสีดำ
ความสนุกสนานปลายปีที่วังน้ำเขียวนะครับ วันนี้ครับคืนนี้สุดยอดมากๆเลย โอ้โห เยี่ยมมากๆเยี่ยมมาก
ว่าคนนี้ไอ้นั้นถูกใจ
ๆเอ้ย
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่
เอ้ย
โอ้นานรู้บ่รอแค่เป็นแฟนได้บ่น้อง Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง
เอ้ย
ห้องดังในข้างในว่าโด
ดีดงดีดงดีดง
แล้วมาเต้นมากง
สุดยอด สุดยอด น้องปิมพี่บอลสุดยอด โดดีดงโดดีดง
โดดีดง